สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manchester City Fan อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดทีมแห่ง premierleague อังกฤษกันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก เดอะซันสื่อเมืองผู้ดีระบุว่าแมนซิตี้ตัดสินใจรั้งตัวเอเดอร์สันสุดชีวิต หลังจากนายทวารทีมชาติบราซิลกระหายย้ายไปโกยเงินกับอัลนาเซอร์ โดยทีมแชมป์ premierleague ยื่นข้อเสนอสุดฮือฮาหวังมัดใจมือเก่าคนสำคัญ เอเดอร์สันแสดงท่าทีต้องการย้ายออกจากทีมเอติฮัดสเตเดียมหลังได้รับข้อเสนอจากอัลนาเซอร์ทีมเงินถังของซาอุดิอาระเบียเป็นค่าแรงสูงถึงสัปดาห์ละ เก้าแสน ปอนด์ชนิดที่เรือใบสีฟ้าไม่อาจจ่ายได้ไหว อีกทั้งทีมต้นสังกัดของคริสเตียโนโรนัลโดหัวหอกทีมชาติโปรตุเกสพร้อมจ่ายค่าเซ็นสัญญาให้กับจอมหนึบชาวเมืองกาแฟเอกอนด้วยต่อกรณีดังกล่าวเดอะซันเผยว่าแมนซิตี้ไม่คิดเปิดทางให้เอเดอร์สันย้ายทีมง่ายๆ โดยได้มีการโน้มน้าวเขาและเสนอจ่ายค่าแรงให้เขาเพิ่มอีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งเสนอเงินให้เขาอีกเดือนละ หนึ่ง ล้านปอนด์ด้วย หากเขาพร้อมลงชื่อยืนยันว่าจะรับใช้สโมสรต่อไป อย่างไรก็ดีในกรณีที่เอเดอร์สันตัดสินใจที่จะย้ายไปร่วมทีมอัลนาเซอร์แมนซิตี้ก็ต้องการได้ค่าตัวในทวารวัย สามสิบ ปีที่ยังเหลือสัญญากับสโมสรอีก สอง ปีไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ล้านปอนด์ขณะเดียวกันเรือใบสีฟ้าพร้อมดันสเตฟานออเตกาให้ก้าวขึ้นมาสวมบทบาทผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมอย่างเต็มตัวหากมีอันต้องเสียอดีตมือเก่าทีมเบนฟิก้าที่ย้ายมาร่วมทีมเมื่อ เจ็ด ปีก่อนด้วยค่าตัว สามสิบสี่ ล้านปอนด์และได้แชมป์กับสโมสรรวม สิบหก รายการ มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวคนดังรายงานว่าสโมสรแมนซิตี้ไม่มีแผนปล่อยฮูเรียน อัลวาเรสกองหน้าออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ สตาร์ทีมชาติอาร์เจนตินามีความสุขกับ สอง ปีที่มาค้าแข้งในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมหลังจากประสบความสำเร็จอย่างสูง ทั้งการคว้าแชมป์ premierleague สอง สมัยติดยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เอฟเอคัพและลีกคัพโดยมีผลงาน สามสิบหก ประตูกับ สิบแปด แอสซิสต์จาก หนึ่งร้อยสาม เกม แต่ก็ไม่ได้เป็นตัวจริงอย่างสม่ำเสมอ ก่อนหน้านี้สื่อของสเปนอย่างเอลชิริงกิโตรายงานว่าฮูเรียน อัลวาเรสได้รับข้อเสนอจากเรือใบสีฟ้าที่มีการเพิ่มตัวเลขค่าเหนื่อยพร้อมทั้งขยายเวลาจากที่จะหมดไปในปี สองพันยี่สิบแปด เป็นปี สองพันยี่สิบเก้า แต่ตัวนักเตะปฏิเสธ พร้อมขอให้สโมสรระบุค่าตัวเพื่อที่จะย้ายออกจากทีม อย่างไรก็ตามทางโรมาโนรายงานว่าแมนซิตี้ต้องการจะเก็บอัลวาเรสไว้กับทีมต่อไป และจะมีการพูดคุยหลังจากที่นักเตะกลับมาจากการรับใช้ชาติในศึกโกปาอเมริกา โดยมีการคาดการณ์กันว่าทางแมนซิตี้วางค่าตัวของอัลวาเรสเอาไว้ที่ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ มากันที่ประเด็นข่าวต่อมามีการเปิดเผยออกมาว่าในตอนนี้แมนซิตี้กำลังให้ความสนใจในการล่าตัวดานิโอโมมาร่วมทีมหลังจากทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ล่าสุดจาลูก้า ดิมาซิโอนักข่าวคนดังจากอิตาลีได้รายงานว่าในตอนนี้แมนซิตี้กลายเป็นทีมล่าสุดที่สนใจคว้าตัวกองกลางวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้ไปร่วมทีม ส่วนหนึ่งเป็นเพราะอนาคตที่ไม่แน่นอนของเควินเดบรอยน์เพลย์เมเกอร์ตัวเก่ง อย่างไรก็ตามแมนซิตี้จำเป็นจะต้องเร่งมือในการเจรจาสัญญากับต้นสังกัดของนักเตะอย่างไลป์ซิกเนื่องจากมีการเปิดเผยว่าเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาของดานิโอโมกับสโมสรจะสิ้นสุดลงในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้ ซึ่งคาดว่าค่าฉีกสัญญาน่าจะอยู่ที่ราวๆ หกสิบ ล้านยูโร ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังการอัปเดตข่าวสารจนจบ คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลหรือเนื้อหาในส่วนใดเกิดข้อผิดพลาด ทางเรากราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ